ก็ถึงว่าแหละป้าถึงได้เถียงเขาจน เป็นวักเป็นเหวี่ยงนี่แล้วป้าก็จะตายเองก็ดูแลเสียงไม่ออกเลยเนี่ย จริงนะตีนะพูดกับนักข่าวก็เหมือนกันที่เขานั่งรอพอป้ามาเขาโจมเลย นี่เหรอนี่เหรอน่ะคนที่เจอรองเท้าอย่างนั้นมันอยู่แบบไหนลักษณะไหนใกล้ไกลเขาบอกว่าแม่เขาไม่ขึ้นประเพณีเขา ช่างเขา เขาไม่ขึ้นเขาไม่สบายแต่แม่ก็ถามว่าเออเออไอ้ถามลุงเฮ้ยใส่แม่มันแล้วมีอีกคนนึงมาบอกว่า ไปนอนโรงพยาบาลเป็นลม แล้วมานั่งดูไลฟ์สดไลฟ์อะไรได้เมื่อไร ว่าแน่ก็ว่าดูป้าเอื้อนจะป้าป้าท่าแน่ท่าแน่นะ
ด้วยเราด้วย
นั่นเว้ยบัวร้อนแล้วกันนักข่าวกับ เอา หม้อแบตกับเพื่อนนี่ไปอีกแล้วบุกลงเผาเด้ยายขึ้นไปนะหงายที่ข้างหลังนี่นะแล้วกัน
นั้นจะตุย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 เลย
เออ ป้าล่วงหน้าไปก่อนเลย
อ่ะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ ตอนเนี้ยเขาเขาถูกตัดสิน จำคุกยี่สิบปีแล้วนะ
โอ้ยยี่สิบปีเขามีเงินตีเอ้ยเดี๋ยวผมก็ได้ออกมาเขาสบายแล้วครับ
อืมแล้วแม่แบบ คิดไว้ไหมก็ แบบ คือแบบว่า คนนี้แหละ คนนี้แหละ หรือว่าไม่ได้คิดว่าคิดเป็นคนอื่นนะ
โอ้ยคนอื่นสิมันบ่มีละ